คุณรู้ไหมว่า ส่วนนี้ของผู้หญิงไหล่ของผู้หญิง นะคะไหล่ของผู้หญิงเป็นช่วงที่ ดึงดูด ทางเพศมากที่สุดนะ เวลาที่ผู้ชายมองมาอันนี้พูดถึงการแบบว่า attract ดึงดูดไม่ใช่แบบว่าเปลือยเสื้อผ้าหมดนะคะ เป็นการเปิด เสื้อเปิดไหล่ หรือว่าไหล่แบบนี้ก็ได้การโชว์ไหล่ เห็นไหมเมื่อกี้ LADYMAY ไม่ได้โชว์ไหล่เมย์จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้ดึงดูดเท่าไหร่พอเมย์เปิดปั๊บ ช่วงนี้ มันคือแบบ มันคือช่วงที่ ผู้หญิงไม่ได้เปิด ง่ายๆมันเป็นต้นคอมามันเป็นเป็น curve มาแบบนี้ มันดูน่าสนใจ มันดูดึงดูด ใส่เสื้อกล้าม โชว์ช่วงไหล่มันน่าดึงดูดมากแล้วผู้ชายก็จะแบบแอบมองใส่สร้อยลงมานิดนึง เนี่ย attract แล้วดึงดูด เวลาที่นั่งกับผู้ชายก็จะนั่ง posture คือ เห็นช่วงนี้ กระซิบเข้ามา อะไรนะคะ อะไรนะคะโอ๊ยแบบเสียงดังจังเลยค่ะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ เออนึกออกไหมคะ ใกล้ๆใกล้ๆตัวเราได้กลิ่นอะไรได้ได้กลิ่นน้ำหอม เพราะช่วงนี้มัน กักฟีโรโมน ได้กลิ่นน้ำหอมอะไรนะคะ หรอคะพูดเบาๆช้าๆอะไรนะคะไม่ได้ยินนะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ เวลาที่ คุณเคยสังเกตไหมเวลาที่แบบเป็นฉาก love scene ทำไมผู้ชายจะต้องแบบมาหอมที่มาไซส์ตรงคอเราเห็นภาพผู้หญิงผู้ชายอยู่ตรงโซนเนี้ยตรงโซนเนี้ย เรารู้สึกแบบโหมวนท้องแล้วนะรู้สึกแบบ ขับเคลื่อนอารมณ์ไปแล้วนะนึกออกไหมเพราะโซนนี้มันเป็นแบบ สภาวะของผู้หญิงที่ มีเสน่ห์มาก เปิดไหล่ ดังนั้น posture การเคลื่อนไหวด้วยความสง่างามเปิดเล็กเล็กน้อยๆ นะคะพอแบบ กรุบกริบแต่งตัวให้มีความ elegant สง่างามไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนการเดินนะคะ มีเสน่ห์ในการใช้ภาษากาย นะคะใครอยากเรียนเรื่องของ การมีเสน่ห์นะคะที่มีความเป็นผู้หญิงแล้วก็ deep ลึกมากถึงระดับแบบว่าการบำบัดความเป็น Feminine Energy ของคุณนะคะเมย์แนะนำให้เรียนในคลาสเสน่ห์ Feminine นะคะดึงดูดผู้ชายคุณภาพสูงในคลาสนี้นะมูลค่า ข้อมูลของคลาสนี้มันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันเป็น ข้อมูลที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ดึงดูดผู้ชายคุณภาพสูง มันเป็นความแพงที่อยู่ภายในที่ผู้ชายระดับบนเท่านั้นที่เขาเข้าใจการเป็นของคุณ แล้วก็เสน่ห์ของความเป็นแฟมินินของคุณ
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด มาดามาใหม่ใครก็อยากเจอ